หนูจะมาแกะล้อให้แม่ดูข้างในนะคะว่ามันมีอะไรตัวหนึ่งนะแต่
แล้วหนูใส่ได้เหรอ
ได้มัน ใช้ผิดเบอร์ อ้าวผิดเบอร์อีกแล้วแก เบอร์นี้มันมีเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กแล้วก็เบอร์เล็ก
เอ้าเหรอไม่เท่ากันเหรอ
มันไม่เท่ากัน ไม่เท่า
อ๋อ
แม่บอกแม่หน้าแม่มา
คืออะไรที่ไขออกมา
อันนี้คือน็อต น็อตตัวเมีย
น็อตตัวเมียแล้วทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นน็อตตัวเมียล่ะลูก
มันมีเมียกับผู้
อืมแล้วผู้มันเป็นยังไง
โอ้ยโบลีมีแหวนอยู่นี่เดี๋ยวแหวนไหนแหวนเล็กมา
อันไหนคือแหวน
เนี่ยแหวน แหวนเอาไว้รองน็อต
อ่ะที่เอาไว้ใส่มือเหรอที่ใส่นิ้วอ่ะ
ไม่ใช่แหวนที่มันเนี่ยมันจะมี
ไหนแบมือแบมือไว้บนมือมองไม่เห็นเลย
เนี่ยแหวนแบบเนี้ย
อ๋อโอเค
แบบเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่มันไม่ได้ไงได้แบบนี้แต่มาใช้ไม่ได้
มันจะมีเหล็กอันนี้ขึ้นมาเราใส่ล้อแล้วก็เอาอันนี้ สมมติเนี่ยเราใส่ล้อแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
เราต้องเอานี้ลงไปก่อน ปึ๊บแล้วก็ไขน็อตตามเข้าไปตึ๊บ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 
อืม
อย่างนี้แล้วหนูให้แม่ดูข้างในเนี่ยแม่เห็นไหม
ข้างในมีอีก
มันมีแหวนปิดรู
เออฮะหนูแม่เห็นตาหนูด้วยอ่ะ
อันนั้นมันข มันขยับหนูมันขยับได้ไง มันขยับมันขยับดูข้างในได้
เพื่ออะไรอะลูก
คือแหวนรองลูกปืน
อืมข้างในนี้มันมีลูกปืนด้วยเหรอ
มีลูกปืนสีแดง
อืม
อยู่ข้างนอก
มีเพื่ออะไรอะลูก
เฮ้ยล้อมันหมุนได้
อืม
ไม่งั้นมันก็จะหมุนไม่ได้
อื
เนี่ยแต่เวลาเราใส่เราใส่อย่างนี้ไม่ได้นะมันใส่ไม่ลงนะเพราะมันมีแหวนปิดอยู่อย่างเงี้ย
ม อ๋อ
ที่หนูบอกอ่ะ แต่หนูเลยต้องใช้อันตัวนี้เขี่ยให้มันตรงรู ได้เป็นรูลงไปได้
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้คือที่ส่องคือมันมีอะไรมามาบังถูกไหม
ถูก
อืม
นี่นะ อืม
แล้วโปลีทำอะไรอะลูก
จะให้มันซิ่งกว่าเดิม
อืม
ลุก เนี่ยลงมาได้แล้ว
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้มันติดแหวนเหรอ
ใช่ติด
ที่บอก
ติดแหวนน้องปืน
อืม
ต้องมาเหยียบตัวอีก
คือเล่นเป็นต้องซ่อมเป็นด้วยเหรอ อืม
แม่กับพี่ก็ได้
หนูถอดถอดในตัวนี้ออกมาทั้งอันเลยได้
อืม
หนูต้องไขน็อตตัวสี่ตัวนี้ออก บอร์ดเล็กแต่บอร์ดเล็กมันไขง่ายกว่า
อืม แสดงว่าทุกอัน
นี่คือ นะครับ
ที่มีอยู่ที่บ้านหนูไขกันหมดแล้ว
บอดบอดเนี้ยมันเป็นบอดสั้นแต่ใหญ่บอดเนี้ยเป็นบอด
เอ้า
บอดยาวแต่
ผิดเบอร์ก็ว่าทำไมไม่เข้าเลย
เล็ก
อืม มันเรียวกว่าใช่ไหมมันเรียวใช่ไหม มันเลยเล็กอ่ะ
มันอันนี้มันเป็นฟางอะ
ใช่ป่ะ
เอาเดี๋ยวอูดแล้วมั้ง
นอกจากขี่เป็นขี่เล่นไปแล้วต้องซ่อมเป็นด้วย ถูก
ดูก่อน โปลีพลิกได้เนี่ยของโปลีอ่ะ
มันจะบอกนี้มาไม่ได้อ่ะ
อ่ะหนูไปหยิบสิลูก
มันต้องใช้หัวไขควงเพราะตอนนี้มันเป็นไขควงแต่ของหนูต้องใช้
ทำไมถึงเรียกว่าไขพวงอ่ะมันเป็นพวงพวงเหรอไม่ใช่ไขควงเหรอ
ไขควงไขควง ของโปลีมันต้องใช้ไขควงไขไม่งั้นมันไขไม่ได้ไขไม่ไขเท่าไหร่มันก็ไขไม่ออกแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยมันไขมันไขง่าย
อ๋อ
มันเป็นต้องใช้กี่
มันไม่เหมือนกันเหรอของหนูกับของโปลีอ่ะ
ไม่ เหมือน ไม่เหมือนตรงที่ของโบลีมี bushing หลัง bushing หน้าแต่ของหนูมีสปริงหน้า bushing หลัง
เอ้าเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วมันต่างกันยังไงลูก
เนี่ย ตัวนี้คือ bushing ใส่ใส่ bushing หน้าพีบี
ของพี่พีมีสปริงด้วย
สปริงหน้านี่ไงสปริงหน้า
อ๋อแต่ของโปลีมี bushing อย่างเดียวถูกไหมแม่เข้าใจถูกปะ
เนี่ยถูกสปริง
แล้วอะไรคือ bushing อะไรคือสปริงอะไรลูก
bushing บูอันนี้ตัวนี้คือสปริงที่มันเนี่ยสปริงเวลาหนูโยกล้อมันจะขยับได้
แม่ ตัวนี้คือทักไม่ใช่ทักทัก
ไอตัวนี้คือ truck
อืม
อันนี้คือ bushing
อื
bushing
ม
แล้วก็มีแหวนล็อก bushing กับน็อตล็อก bushing
อ
แล้วก็ truck
ื ม
truck truck และตัวนี้ก็เป็นตัวใส่ bushing ใส่
จ้ะ
bushing ใส่บูเวลาเราประกอบถอดตัวนี้ออกมาถอดให้หมดเลยถอดแยกชิ้นเลยเราจะถอดตัวนี้ออกก่อน ว่า
อืม
ตัวนี้เราจะใส่เข้าไปกับแผ่นและแผ่นละและแผ่นมาจะมีแค่ตัวนี้แล้วก็เอา bushing มาใส่เฉยๆแล้วใส่แหวนลงไปแล้วก็เอ้ยแล้วแล้วก็ มันมันตัวเดียวกันหรือเปล่า
แม่ครับ
ครับ
อยากเอา เอาออก
มันก็ มันหนูไม่หนูหนูไม่แน่ใจว่าตัวนี้กับ
เอาออกมา
ทำไม
ทั้ง
ตัวนี้มัน
มาใกล้แม่กันขนาดนี้
บุ เอาออกมา ทั้งบูซิ่งเอาออกมาหมดเลยเหลือแต่ตัวสีดำข้างล่างนี้อยากเอาไหม
แม่ อะไรรู้ไหมเนี่ย รอยอะไรรู้ไหมเนี่ย แก๊งติดแก๊งแก๊งติดแก๊งติดติ๊กเกอร์
ไม่เอา อ่า
ลอกออกแล้ว
นี่ ไข่ไข่
เนี่ย
ไข่น็อต
เห็นไหมมันเป็นรอยเวลาเราออกอ่ะ
ไข่น็อต
ใช่
แผ่นเสียหมด
ใส่รถออก
ใช่ป่ะ
เราจะเต็มเลย
รู้ยัง
รู้แล้ว
เนี่ยไข่น็อตไข่น็อตออกให้มันออกแต่แกใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม อืมอืม
ไอ้ที่ไข่น็อตออกไข่
มัน อันเนี้ยมันมีหลายเบอร์
ถ้าสมมุติเราไขออกอ่ะบีบีสมมุติเรารื้ออะเรารื้ออ่ะ
ไข่แน่นเกินไปก็ไม่ได้
แม่ดู
เราจะต้องใส่มันได้ไหม
แม่ ต้องสิแม่ดูแม่ดูอันเนี้ยใช้เบอร์นี้ก็ไม่ได้ใช้เบอร์เบอร์นี้ก็ไม่ได้
อืม
เบอร์อ้าว เบอร์นี้ ก็ไม่ได้เพราะมันเล็กไปเบอร์นี้ได้เพราะมันใหญ่แต่อันนี้ใช้เบอร์นี้ก็ไม่ได้เบอร์นี้ก็ไม่ได้
เบอร์ล่าง
เบอร์นี้ก็ได้
อ
อันเนี้ย
ของหนูก็ต้อง
ืม
มันมันไม่เท่ากันเบอร์นี้ก็อันเนี้ยเบอร์นี้ก็ไม่ได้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 
ใช้เบอร์ตูดเหมือนกัน
มันใหญ่เกินไปนี่มันใช้เบอร์แต่ไขเลย
อื
ใช้นี้ไม่ได้
ม